โห ได้เยอะเลยนะคะ
พี่เพชร
ผักที่เราไปซื้อวันนี้สดมากๆเลยนะคะ
อืม
ส่วนผลไม้ร้านที่เราไปซื้อก็สดแล้วก็ถูกมากๆเลยค่ะ
ปายนี่เก่งเนาะ แยกออกด้วยว่าผลไม้ไหนสดไม่สดอะ ถ้าเป็นผมอะนะก็ ซื้อไปมั่วๆแหละ
วันหลังต้องไปกับไปทุกวันเลยนะคะ ไปไม่อยากถือของเองแล้วว่า
ก็ได้นะ ถ้าว่างจะไปด้วยทุกวันแล้วกัน
ค่ะ บอกแล้วนะคะว่าจะไปด้วยถ้าว่าง
จ้าสัญญาเลย
วันนี้คุณบีมไม่อยู่เหรอคะ ถึงออกมานั่งชิวๆข้างนอกได้
อ๋อใช่จ้ะเห็นเขาบอกว่ามีประชุมแต่เช้าแล้วอะ
อ๋อ เออ งั้นต้องเตรียมกับข้าวไว้รอไหมคะ
อืม ผมว่าไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเรา ไปกินข้าวกันแล้วก็ซื้อกลับบ้านให้เขาดีกว่า ปายจะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วยไง
ค่ะ
งั้น ไปกันเลยไหม เดี๋ยวพาไปลองร้านเปิดใหม่
ค่ะ
รักกันนักรักกันหนา เป็นแม่บ้านทำงานบ้านก็สมควรอยู่แล้วนี่ ที่แท้ก็อยากขึ้นแท่นมาแทนที่ฉันนี่เอง คอยดูเถอะพี่เพชร ลูก นี่มันมีลูกด้วยกันแล้วเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะคุณก็อยู่เลี้ยงลูกแล้วกัน
ค่ะ น่ารักน่าชัง คุณบีม เด็กคนนี้
เป็นลูกของแกกับพี่เพชรเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันเห็นทุกอย่างหมดแล้ว
ไม่ใช่นะคะ คุณบีมอย่าเข้าใจผิดนะคะ
หยุดเดี๋ยวนี้ ยังจะมาแก้ตัวแทนกันอีกอย่างนั้นเหรอ แกนี่มัน หน้าด้าน ไร้ยางอายจริงๆ ได้ ในเมื่อรักกันมากนักอะ ฉันจะช่วยให้แกสองคนสมหวังเอง
คุณบีม คุณบีม แย่แล้วค่ะแย่แล้วค่ะแย่แล้วค่ะ
อะไรใจเย็นๆค่อยๆพูด
คุณบีมเขาเห็นฉันกับคุณอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็เห็นลูกด้วยเขาก็เลย
พอไม่เป็นไร ใจเย็นนะปาย เดี๋ยวผมจะจัดการเอง เดี๋ยวผมจะไปคุยกับบีมเขาเอง ส่วนปายก็กลับไปเลี้ยงลูกก่อนดีกว่า
ค่ะ
ทำไม ไม่พาเมียน้อยกลับมาด้วยกันแล้วเหรอ
บีม ฟังพี่อธิบายหน่อยได้ไหม
บีมไม่ฟัง หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้วพี่จะอธิบายอะไรอีก บีมไม่คิดเลยนะพี่เพชรว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้อ่ะ ไหนพี่บอกว่าจะรักแค่บีมคนเดียวไงแล้วนี่พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง ไปมีลูกกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้เนี่ยนะทำได้ยังไง
มันไม่ใช่แบบนั้นบีม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องแก้ตัวทั้งนั้นอะ พี่นอกใจบีมยังไม่พอ พี่ยังพามันมาเป็นแม่บ้านอีก ทำไมเหรอ อยากเห็นหน้ามันทุกวันใช่ไหมอยากเจอหน้ากันทุกวันใช่ไหมถึงได้ทำกับบีมแบบนี้
บีมใจเย็นๆก่อนได้ไหม
ไม่ได้ พี่มีสิทธิ์อะไร ถึงมาบอกให้บีมใจเย็นๆอะมีสิทธิ์อะไร คอยดูเถอะ บีมไม่ให้พี่ได้ใช้ชีวิตแบบสวยๆแน่ บีมมีหลักฐานทุกอย่างหมดแล้ว บีมจะให้ทนายส่งฟ้องพี่แล้วพี่ก็เตรียมตัวรับหมายศาลได้เลย
บีม บีม บีมฟังพี่อธิบายก่อนบีม บีม
สวัสดีครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นี่คุณเพชรหรือเปล่าครับ
ครับไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่าภรรยาของคุณได้ส่งฟ้องคุณข้อหาคบชู้ นี่หมายศาลครับ
คุณเพชร เขาทำจริงๆเหรอคะไหนคุณบอกว่าเขาไม่กล้าทำไงคะ
เขาทำจริงๆด้วยอะ
งั้นขอตัวนะครับ
แล้วเราจะเอายังไงกันต่อคะ
กลับมาอีกทำไม ได้รับหมายศาลแล้วไม่ใช่เหรอ
บีม บีมให้โอกาสพี่อธิบายสักครั้งเถอะนะ แล้วถ้าบีมยังไม่พอใจอยู่ พี่จะยอมเซ็นใบหย่าให้ ที่จริงแล้ว ปายเขา เป็นลูกสาวพี่
ว่าไงนะ ลูกสาวเหรอ
หนูขอโทษนะคะ มันเป็นความผิดของหนูเอง ที่ทำให้คุณสองคนทะเลาะกัน ขอโทษจริงๆค่ะ
พี่มีลูกสาวได้ยังไงอะ ไหนพี่บอกว่าพี่ไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนไง
พี่เพชรรู้ไหม ว่าพี่เป็นรักแรกของบีมเลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ พี่เป็น รักแรกของบีมแล้วก็ เป็นคนที่บีมคิดว่า บีมอยากจะแต่งงานด้วยเลยนะ ว่าแต่พี่เพชรเหอะเคยมีแฟนมากี่คนแล้วคะ บีมรับไม่ได้หรอกนะ คนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วอะ พี่เพชรเคยมีครอบครัวมาแล้วหรือเปล่าคะ
ก็เคยคบอยู่คนหนึ่งอะค่ะสมัยเรียนแต่ก็ เป็นความรักแบบเด็กๆอะ
โอ้ puppy love ไม่เป็นไรหรอกบีมไม่ซีไป ไปกันเถอะค่ะ
พี่กับแม่ของปายเราแยกทางกันตั้งแต่สมัยมหาลัย ก่อนที่พี่จะมาเจอบีมด้วยซ้ำ ที่พี่ โกหกบีม เพราะพี่ไม่อยากเสียบีมไป
แล้ว เด็กคนนี้คือใครอะ
เขาเป็นลูกของไปเองค่ะ พ่อของเด็กทิ้งไปกับลูก ไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่น ไปไม่มีที่พึ่งเลยจริงๆก็เลยมาพึ่งพ่อ แต่ว่า พ่อ
ปาย นี่แกมาที่นี่ทำไม แล้วเด็กนี่ อย่าบอกนะว่า
พ่อ หนูไม่มีที่พึ่งแล้วจริงๆอะ แฟนหนูเขาทิ้งหนูไปแต่งงานกับคนอื่น หนูไม่มีงาน ไม่มีเงิน หนูเลี้ยงลูกหนูไม่ไหวอะพ่อ พ่อช่วยหนูด้วยนะ นะพ่อนะ พ่อ เดี๋ยวหนูจะพูดกับเขาเอง พ่อให้หนูอยู่ด้วยนะพ่อนะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้ เอาอย่างนี้ บีม ผมรู้มาตลอด ว่าความจริงแล้วคุณอยากมีลูกเป็นของตัวเอง ผมกลัว ว่าถ้ารับปายกับเด็กคนนี้มาอยู่ด้วย แล้วคุณจะรู้สึกเสียใจ ผมก็เลย
บีมขอโทษ ขอโทษที่ ไม่รับฟัง แล้วก็ทำเรื่องบ้าๆลงไปอ่ะ ไป พี่ขอโทษนะ ไปให้อภัยพี่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ต่อจากนี้ไป ปายกับลูก ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของเรานะ และพี่สัญญา ว่าพี่จะรัก แล้วก็ ดูแลปายให้เหมือนลูกแท้ๆเลย อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พี่จะช่วยหางานให้ปายด้วยนะ รู้ไหม บีมว่า เดี๋ยวบีมรีบถอนฟ้องก่อนดีกว่าค่ะพี่เพชร
ขอบคุณมากนะบีม
แต่ จริงๆแล้วทำไมพี่ถึงไม่บอกเรื่องนี้กับบีมตรงๆคะ พี่คิดว่าบีมเป็นคน คิดเล็กคิดน้อย แล้วก็ งี่เง่าไร้เหตุผลขนาดนั้นเลยเหรอ อีกอย่างหนึ่งอะ บีมคิดว่า พี่ควรขอโทษลูกสาวพี่นะคะ เพราะการที่เขาต้องตกมาอยู่ในสภาพแบบนี้ เป็นเพราะว่า เขาไม่มีพ่อแม่คอยอบรมสั่งสอน ไม่มีพ่อแม่ คอยชี้นำแนวทางให้กับเขา เลยทำให้อนาคตของเขาต้องมืดมนแบบนี้
ปาย พ่อขอโทษนะ ที่ผ่านมา ที่พ่อไม่ได้ดูแลแกเลย แต่ต่อจากนี้ไป พ่อสัญญานะ ว่าพ่อจะดูแลแก และก็ช่วยแกแบ่งเบาภาระ แล้วก็ จะเป็นตาที่ดีของหลานให้ได้เลย
ค่ะ
คุณตา ไปเตรียมรถสิคะ เดี๋ยวเรา พาหลานไปซื้อของใช้กันนะ
จ้า
ไปกันเถอะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียว และขอสัญญา